เอาเลยเอาเลยเอาครับ จะแวะก็แวะ ชาแนล ครับ วันนี้เรามาหว่านบ่อหารบ้านนิคมเขตนะครับหว่านแล้วครับหว่านแล้วครับ
แต่แง้มแง้มอยู่ตัวแง้มนาง แล้วอยู่ไหนนู่น
หว่านแล้วหว่านแล้ว ดูครับว่าใครจะหมานครับใครจะหมาน
แต่แง้มเนี่ยบอก
ดูครับชาติแรกว่าใครจะหมานนะครับดูดูดู
ดูไหนเขาไปนู่น
อาเซียนหนุ่มสาวดิ
อ๋อ
โชว์โชว์ฝีมือหน่อย
อืม
หาเมียอยู่นะครับ ผมโสด
อืมหวานปลายังหาเมียอีก ไหนของใส่บ่ใส่นี่
แม่ กันยืนอยู่คนละบอนว่ากันหมุย
โอ้ยมึงละ
ว่าแต่ไอ้แง้มเลยมาเลยเมื่อกี้
มึงก็โยนใส่น้ำมึงมันไอ้สภาพมึงไง
ดูครับว่าใครจะได้ปลาใหญ่นะครับวันนี้ครับ
ไม่แล้วครับ ถึงเพี้ยเลยครับ ไอ้ตอนเขาลงกันเป็นลื่นตาดูนี่ ก็ลงนู่นป่าแต่บัว จับอ่ะ จับให้ลงไปถึงไงล่ะ เนื้อย่างไงไม่แล้วไม่ครบเลย
ครับเม็ดตึมๆเลยครับเม็ดตึมๆเลยครับ
ไม่ไผ่นี่แล้วครับ
เม็ดพุ่งแหแล้ว ดูครับว่าใครจะได้นะครับบัตรสองร้อยห้าสิบครับ โอ้ดินแล้วครับนี่ครับโอ้ใส่งามนะครับโอ้โอ้ สามตัวครับสามตัว แปดเก้าขีดครับ โอ้ แน่นอนแน่นอนแน่นอนเซียนป๊อปครับนี่เซียนป๊อป บ้านน้องกาดหมู่เก้าส่งประกวดครับ ดูดังนี่ครับดูดังนี่
โอ้เดียววันนั้นเรามันก็
ไหนว่าแหติดไม้ทำไมติดแต่ป่า
อ้าวนี่เดนี่ไอ้ตัวนี้เองนี่ไม่เดนี่
สี่ตัวครับสี่ตัว
นับเมนับบรรดานับบรรดานี่นะ
เออห้าตัวครับปลาบูครับ
นับเรื่อยนะง่าย
เซียนหนุ่มในห้าตัวนะครับมาดูทั้งนี้ครับเรื่อยๆครับ ปูได้ไหมปูสาวยาง
โอ้ยหวานไม่เป๊ก
โอ้ ใครทำบาปปูแล้วนี่ เดี๋ยวรุ่นปูก่อนครับรุ่นปูก่อน
มา เป็นเพื่อนเข้าไปไงเนี่ย
จะก่อไรเยอะก็เจ้าอันเด้อโอ้ย
ไม่ละอ้วน
ไปหวานหรือเปล่า
อ้วนอ้วนวะ
โอ้ทางนู้นครับนู่นทางนู้นเสียงตะโกนเรียกไปลงคีครับสี่ห้าตัวเลยครับนู่น
โคราชกับจางก็ขายไม่ถูก
ฮะ
ที่ใครที่มันเด้อ
<laughs>
สามคิดขัน
รุ่นปู ไม่ได้เลยครับนี่ยังสาวไม่คืนเลยปู
ไม่ได้เพราะมันชุบร้องเทปเป๊ก ปูปูปูอย่าเอามัดด้วยให้กันนะ ให้ไม่เป๊ก คนนั้นไม่
โอ้ปูได้ปลาไม้ครับนี่ อ่าดูต่อไปครับต่อไป คืออยู่ครับคืออยู่นี่ ไหนดูนะครับได้กี่ตัวครับ โอ้
สองตัวครับ
ตัวใหญ่ๆอยู่ใส่ละ
ตัวใหญ่อยู่
เจ็ดแปดขีดครับ
มุ้ย
อ้าวทำไมเปลี่ยนมือเร็วแท้ทั้งนี้
สองตัวแล้วนะนี่
อ้าว
โลหนึ่งแล้ว
โลหนึ่งแล้วครับโลหนึ่งแล้ว
โอ้เขียวสวัสดิ์ดีโพด จับเลยเนี่ยยังไม่ต้องไปดิ
ถ่ายเซียนกระต่ายกันครับเซียนกระต่าย เซียนกระต่ายมาวันแหจะคืนนี้
ดูน่ะถ่ายให้ดูนู่นน่ะ
ไปละสามเองแล้วนะ
เออนั่น
ตอนนี้ก็ได้กันทุกคนนะครับได้กันทุกคน
มีแปดคำที่มาคำ
เอาโอ้ เต็มที่เต็มที่
บอกปลามันขาดพุทธคือวันมันกราดไง อ่าของใครของบรินี้เขาเจ็บไว้เขา
ครับมาขามาสิ่งนี้เลยนะครับนี่ มามารุ่นรุ่นเสือนกครับรุ่นเสือนก ได้กี่ตัวแล้วป้าบี้ อ้าว ไหนของเสือนก จะดูของเสือนกนะครับ
สองโลนั่น
โอ้
หลายตัวแล้ว
ได้สี่ห้าตัวแล้วครับนี่
มึงทำไมไม่รู้ไอ้อ้วน
สี่ห้าตัวแล้วครับเสือนก
ถึงไม่เว้ย
หนู ได้กินไม้อยู่กันด้วยเว้ยนี่
ดูครับจะได้ไหมครับ
ถูกระเวนนี่ ปลาเลยถูกขาเดียวได้โอ้ปลาช่อน
โอ้ถูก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 ครับถูกครับ
ถูกนี่
แหไม่แตก
หมานเด้เสียนนกนี่
ทอดตัวน้อยติด
ปะบี้ชาโพด
คิดใหม่นะ
เดี๋ยวไปรุ่น หนุ่มแทนแล้วนะครับ ไปรุ่นหนุ่มแทนแล้วว่าจะได้ไหมนี่ อยู่โลกแท้ ได้ไหมเอ็ม
ได้ได้ได้ถ่ายดิถ่ายยูทูบ
ลงไปไม่ได้เลย ลงไปลงไหนนอนี่นอ โอ้รกมาก โอ้ นี่ครับนี่ครับเซียนแทนเซียนแทน เซียนแทนหมานไหมนอ ดูก่อนดูของเซียนแทนก่อน โอ้ได้สามตัวครับสามตัว โห เราไปรุ่นเซียนเอ็มก่อน ดูเซียนเอ็มครับดูเซียนเอ็ม โอ้ ทำไมได้เยอะครับไปนี่ โห เพียบเลยครับเพียบเลย ดูนะแหครับดูนะแห
นี่บาน
โอ้ห้าหกโลแล้วครับนี่
คุณคืนแล้ว
สองฉาดนะครับนี่สองฉาดมีแต่ใส่เจ็ดแปดขีดครับ ไม่ธรรมดาเด้เซียนเอ็มนี่เนาะ